ร้านครัวปูไข่ ร้านเปิดแล้วค่ะ แนะนำกุ้งใหญ่ซอสมะขาม ปูเนื้อนะคะ ฉู่ฉี่แล้วก็ปลาทูปลาเก๋าแกงส้ม มีหลายอย่างค่ะ บรรยากาศภายในร้านค่ะ ส้มตำไทยไข่เค็ม
เออ
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวปลาส่วนนิ่ม
เอาส่วนนิ่ม
มาพร้อมซอสนะคะ ผัดสามเหม็น
สตอ
สามเหม็นนะคะ มีสามเหม็น
ชะอมลูกเหม็นปู
ข้าวผัด โต๊ะจีนนะคะข้าวผัดปูค่ะ ทอดน้ำปลานะคะ มีมาพร้อมกับเครื่องเคียงข้าวผัดปู
เหม็นอร่อย
เนื้อโคขุนย่างนะคะ เนื้อโคขุนย่างชั่นวันนี้นะคะ ถ้าทานครบ 2,500 ก็จะแถมกุ้งเผาอันนี้ แล้วก็ถ้าครบ 2,000 ก็จะแถมปลาอันนี้ ถ้า 1,600 ก็จะแถมแบบนี้ ส้มตำทะเล ปลาเต่าเต้ยนึ่งบ๊วยนะคะ โอ้ตัวเบอเริ่มเลยเนี่ย ดูใหญ่กว่ามือ มีน้ำซุปมาให้เติมด้วยนะคะ ซุปนึ่งบ๊วย
เขาเลยเรียกเมนูว่ากุ้งแก้ผ้า
กุ้งเผาของแถมนะคะ พอกินอาหารครบแล้วก็แถมกุ้งเผามา จิ้มซีฟู้ด กุ้งเผา
ถ้าไม่แกะ